มาเที่ยวทะเลทรายค่ะ เราก็จะอยู่ในกระโจมกลางทะเลทรายเลยนะคะ รู้ไหมว่าที่เนี่ยคือสวยมากนะคะ ทะเลทรายที่นี่คือ สวยสุดเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตาหนาวเหน็บ โอ้โหหนาวมากนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็กาแฟบลาโซตัวนี้นะคะ กาแฟบลาโซตัวนี้เป็นกาแฟที่พี่อ้วนดื่มมานี่2 ปีแล้วนะ เป็นกาแฟ ผสมสารสกัดที่บำรุงร่างกายนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย นี่เราก็จะชงดื่มกันอย่างนี้เลย นะคะ กาแฟบาโซเป็นตัวนี้เป็นที่พี่อ้วนแบบชอบเลยนะคะ มันเป็นกาแฟบำรุงสายตาที่ เวลาเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ย คนที่ดื่มเป็นประจำจะรู้สึกได้เลยว่า การมองเห็นของเราอ่ะมันดีขึ้น เวลามองภาพจำอะไรเนี่ยสุดทะเลทรายสุดโอ้โหสุดฟ้า สุดขอบฟ้า สุดขอบทรายเนี่ย มันเห็นแบบชัดเจนสวยงามมากๆ แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคในการมองในการเดินทางท่องเที่ยวของพี่อ้วนไม่มี อร่อยมาก บำรุงสายตา ไปไหนก็ต้องหอบไปด้วยนะคะ อร่อยจริงๆ อร่อยมาก สายตาดีด้วย